สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็พากินข้าว กับหมูแดดเดียวเมืองในเสือข่อยใส่คุ้มแขนมันห่อน บางหันมันเปียกข่อยก็เลย ถอดออกข่อยใส่คืนแล้วมันห่อนแขนแห้งมันทนบ่ไหว เดี๋ยวสิกินข้าวบ่แล้วคุ้มแขนบ่ได้คุ้มหยังนะ แขนมันร้อนมากนะมันร้อนมาจากหลังคา คุ้มแขนไว้ก่อนมันห่อนแห้ง หมูแดดเดียวจ้าหมูแดดเดียวทอดนะคะอืม อันนี้หมูแดดเดียวกินมือด้วยจ้ะ อืมแซ่บ อืม หมูเขาน่ากินมากเลย หมูแดดเดียว หมูพวง หมูพวงมากินด้วย ติดมันนิดๆติดมันอร่อย ถ้าไม่มีมันมันจะแข็ง มากินข้าวเด้อ อยู่ไหนก็มากินข้าวเด้อ FC มันมีอะไรให้กินมีหมู หมูทอด มะม่วงสุกก็หมดแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาหาใหม่ กินข้าวเสร็จก่อน แต่มันแดดแรงอยู่ ไม่อยากเดินไปเข้าไปก็กางร่ม กินข้าวเด้อพี่น้อง อืม ได้ยามาไม่ได้ทา เดี๋ยวไปให้รองสาวทา FC ไปไหนหมด มากินข้าวกับสมร ชาแนลแล้ว กินข้าวเด้อจ้า กินข้าวกับสมรชาแนลนะคะ FC อยู่ไหนหมดเนาะไปใส่เบิดเนาะเนี่ย FC ไปไหนกันหมดมากินข้าวเด้อหิวข้าวบอ มากินข้าวกับสมรชาแนลเด้อ FC หิวข้าวหรือยัง FC จ๋ามากินข้าวกับยายได้แล้วจ้า หมูแดดเดียวจ้า หมูพวง อยู่ไหนก็มาเด้อ ข้าวฮ้อนๆ ข้าวร้อนๆนะคะ FC นะคะ หุงเสร็จก็กินเลย ด้านนี้หมูส้มด้วย อันนี้หมูส้ม สวัสดีค่ะ ใครหิวข้าวมาเด้อหมูทอด หมูแดดเดียวทอด กินมือเด้อ ข้าวฮ้อนๆข้าวหอมมะลินะ FC อันนี้หมูส้ม อันนี้คือ หมูเปรี้ยวเปรี้ยว ก็ทำเป็นชิ้น แล้วก็ทอด แหนมหมูเหรอ ก็เรียกแหนมหมูใช่ไหม แต่เขาไม่ได้ทำแบบใส่ข้าวแบบอะไร เขาทำแต่กระเทียมเฉยๆเป็นหมูชิ้น ทางโน้นก็พูดไปทางนี้ก็กินไปพูดแข่งกัน สวัสดีค่ะ คุณอะไร บาง บังบ่ บังบ่ชื่อบังบ่ บอ บอบอบองอบัง อ่านว่าอะไรคะ ขอบคุณเด้อ อุตส่าห์มากินข้าวกับยาย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะใครเข้ามาก็ขอบพระคุณค่ะ อีกไม่กี่วันก็เป็นเศรษฐีแล้ว พรุ่งนี้ให้ FC เป็นเศรษฐีเด้อ เออเว้าแล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนเนาะมื้อนี้ FC ไปเมืองไหม มันร้อนมาก ไปเมืองเนาะ เพราะว่าเย็นนี้เขาเขามี เขามีตลาดที่ที่เมืองแต่ว่า แต่ยายจะมา หลวงตาบุญบุญ บุญ หลวงตามาหลวงตาบุญชื่นมาก็ ใส่บาตรเช้าเอาได้ตอนเย็นเราก็ไม่ต้องไปก็ได้ เพราะหกโมงท่านมาถึง หลวงตาบุญชื่นมาถ้าเราถ้ายายมาทานยายก็ไป เดี๋ยวยายจะไปเมืองดีกว่า รู้แล้ว เพราะวันนี้มันร้อนมาก อยู่ก็แดดนั่น ฝนมาตกจะเตือ ยายจะพา FC ไปหาของกินโอ้แดดอีกแหละ มันต้องเดินกลางคืนเนาะ เขาน่าจะขายถึงสี่ทุ่ม เขาน่าจะขายถึงสี่ทุ่มห้าทุ่ม เที่ยงคืนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเพราะว่า เขาขายเย็นใช่ไหมล่ะ เขาขายห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นเพราะว่าตอนนี้แดดร้อน ถ้าร้อนอย่างนี้ขายไม่ได้หรอก เขาขายตอนเย็นอ่ะ ตลาดเขาเรียกตลาดอะไรอยู่โรบินสันอ่ะ สวัสดีทุกคนค่ะอิมบอ FC เขาเรียกตลาดอะไรเนาะ เขาประกาศลงใน TikTok อยู่ เดี๋ยวยายจะเข้าไปดูใน TikTok ได้ยายกดส่งไปให้เสือพาไปดูอยู่ ว่าสุรินทร์มีงานห้าวัน ตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่สิบเก้า สวัสดีทุกคนเด้อ ที่มากินข้าวเป็นเพื่อนยายไม่มีใครคอมเมนต์มาหายายเลยไม่มีใครรักยายเลย กดไลค์ให้ยายด้วย กดไลค์กดนิ้วโป้งขึ้นนะไม่ใช่กดลงนะ FC อ่ะร้อยกว่าท่านอ่ะกดคนละหนึ่งไลค์อ่ะกดไลค์เฉยๆก็ได้ถ้าไม่มาคอมเมนต์อ่ะ มันมองเห็นอยู่แล้วกดไลค์ ยายถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวยายจะเอาส่องให้ดู มันมองเห็นอยู่ สวัสดี FC จ้า ขอลงไลฟ์ก่อนนะสมรชาแนลภาคกินข้าวกับอันนี้ หมูทอดหมูหมูทอดหมูเขาเรียกอะไรหมูพวงเหรอ หมูแดดเดียวอ่ะ